โอเค คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของอ่ามอลต่างๆนะครับ ว่า แลกอะไรยังไงนะ มอไหนแลกอะไรนะครับ คือมันมีให้เยอะแลกเยอะไปหมดเลยเนี่ยผมไม่รู้จะแลกอะไรเนี่ยนะ อ่ะเรามาคุยกันคลิปนี้นะดูภาพด้านซ้ายมือประกอบภาพนี้นะครับผมผมโพสต์ ประกาศสมาพันธ์ไปแล้วด้วยนะฮะก็มาดูกันได้นะครับ มารับกันได้ถ้าสมมติใครอยากได้ภาพนี้หรือว่าไม่อยากได้ภาพแต่ว่าจะดู ประกอบนะครับนี่นะครับ การใช้แลกของต่างๆนะครับ อ่ะมาดูกันเนาะ มอกดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ พันธมิตรแล้วก็มอพันธมิตรเนี่ยมันจะขึ้นมาทุกมอเลยนะ อย่างแรกมอเพชรนะฮะมอเพชรคือใช้เพชรซื้อเพียวๆนะอันนี้เราไม่ต้องแลกอะไรนะฮะคลิปซ้ายมือเห็นไหมเดมอนสโตนะกากบาทนะไม่ต้องแลกเลยนะครับแพงไม่ไม่คุ้มค่านะ ต่อไปนะถัดมาเป็นมอ วี ไอ พี นะฮะ วี ไอ พี มอมี วี ไอ พี ก็ใช้เพชรซื้อเหมือนกันนะครับใช้เพชรในการซื้อเหมือนกันแต่ว่ามันจะเอามาลดราคาเห็นไหมลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มอ วี ไอ พี เนี่ยอันแรกที่ต้องซื้อเลยห้ามขาดก็คือกำลังกายนะไอเทมกำลังกายซื้อไปเลยนะครับ แล้วก็ไอเทมวาร์ปขั้นสูงเนี่ยซื้อไปเลยนะ แล้วก็สำคัญที่สุดถ้าคุณขึ้น วี ไอ พี สิบเอ็ด แล้วคุณก็จะมีเศษ ยู อาร์ ตรงนี้นะครับเศษ ยู อาร์ ตรงนี้ก็ควรซื้อไว้นะครับ แล้วจากนั้น ก็จะเป็น เร่ง speed นะฮะเร่ง speed สามอย่างเลยเนาะถ้าเพชรใครเหลือนะนะถ้าเพชรใครไม่เหลือก็แนะนำให้ซื้อ speed แปดชั่วโมงนะครับซึ่งจะคุ้มนะครับเวลาเราขึ้นมาสูงๆเนี่ยเราใช้ในการเร่ง speed รวมถึงการทำคะแนน วี เอส เนี่ยก็ดีนะครับ เพชรเราจะใช้กันตรงนี้เนาะก็จะประมาณนี้ดูคลิปด้านซ้ายมือประกอบนะ อ่า อี พี Hero ก็ซื้อได้ในบางกรณีนะครับแต่ว่าความคุ้มค่าก็จะลดน้อยลงตามลำดับอ่ะคุณดูที่ภาพซ้ายมือนะ วี ไอ พี Store เนี่ยคุ้มค่ามากที่สุดก็คือแรงกายรองลงมาก็คือ ยู อาร์ รองลงมาก็คือการเร่ง speed นะครับรองลงมาก็คือเฟือง เฟืองโดรนตรงเนี้ย อ่ายังไม่มีนะครับน่าจะต้องรอ วี ไอ พี ที่สูงกว่านี้ ก็เฟืองโดรนถัดลงมาก็เป็นการย้ายขั้นสูงแล้วก็เป็นอ่า เป็น อี พี Hero ที่เป็นสีส้มนั่นเองนะครับอ่ะถัดมานะครับเป็นมอพันธมิตรนะ มอพันธมิตรก็คือ Allen Store นะครับ Allen Store เนี่ย เราเกิดได้มาจากอ่ามอเพชรก็คือได้มาจากเพชรนะ มอพันธมิตรเนี่ยเราจะได้แต้มมาจากไหนครับได้มาจากการบริจาคเป็นหลักนะฮะ เราบริจาคตรงนี้นะครับเราจะได้แต้มขึ้นมานะ อ่ารู้สึกแต้มละ จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าต้องบริจาคทุกวันอ่ะอ่ารวมถึงได้จากการกดรับของขวัญรวมถึงจากการอ่าปล้นนะครับปล้นอ่าปล้นรถบรรทุกอ่ะปล้นรถบรรทุกมาก็จะบางทีมันก็จะได้ เขาเรียกว่าได้คะแนนพันธมิตรอ่ะ เดี๋ยวผมให้ดู นี่เห็นไหมแต้มนี้นะครับแต้มอุทิศพันธมิตรเนี่ยถ้าเราปล้นได้มาเนี่ยอันนี้ห้าร้อยนะครับปล้นได้สามครั้งก็พันห้าเนาะ อ่ะมาต่อมาดูกันต่อนะครับ มอพันธมิตรเนี่ยแลกอะไรนะครับ ดูจากภาพซ้ายมืออย่างแรกเลยนะครับเศษ ยู อาร์ ต้องแลกนะโดรนต้องแลกนะครับเน้นตรงนี้นะฮะ กล่องโดรนก็ต้องแลกนะครับ อืม แล้วถัดมาก็ การย้ายขั้นสูงอะไรพวกนี้อันเนี้ยแลกไปเลยนะครับหนึ่งอันนะแลกไปเลยเนาะรวมถึงการย้ายสมาพันธ์เนี่ยย้ายสมาพันธ์เนี่ยจริงๆก็ใช้ดูว่าเรามีเยอะไหมนะครับก็มีติดตัวไว้สักหน่อยนะโดยที่เนี่ยผมมีไว้สิบสองแล้วผมก็ไม่แลกเพิ่มแล้วนะครับเพราะว่ามันมันเยอะแล้วนะ ย้ายสมาพันธ์ต่อไปก็เป็นอ่าโล่นะครับโล่ก็สิบสองชั่วโมงกับแปดชั่วโมงนะครับแนะนำยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ นานๆทีนะครับคุณก็แลกไว้สักอันหนึ่งก็ได้แต่ว่าจะเน้นแปดกับสิบสองนะครับถัดลงมาเนาะ ถัดลงมาก็คือพวกนี้นะครับ พวกเร่งเวลาเนี่ยถ้าช่วงไหนที่เรา เน้นก่อสร้างแล้วก็แลกก่อสร้างไปทิ้งไว้นะครับแล้วก็จริงๆก็สามารถแลกได้ทั้งหมดก็ได้ถ้าแต้มมันมีเยอะนั่นเองนะครับก็ดูความคุ้มค่าจากข้างบนนะครับก็เป็นการเร่ง speed การโล่แล้วก็เกาะโดนต่างๆนะครับอ่ะต่อไปนะครับมอเกียรติยศนะมอเกียรติยศตรงนี้นะครับแต้มเกียรติยศเนี่ยได้มาจากการ ร่วมกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมพายุทะเลทรายเอ่ยไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเซิร์ฟ หรือแม้แต่การเล่นผ่านตรงนี้ อ่า มันหายไปแล้วอะแต่ว่ามันเป็น มาจากเซิร์ฟแล้วก็ มาจากกิจ กิจเซิร์ฟเมื่อวานนะครับมันจะได้มาเนาะ เป็นเกียรติแต้มเกียรติยศเอาเป็นว่ามันก็มาจากกิจกรรมนั่นแหละแล้วก็ถ้าได้แต้มเกียรติยศมาตรงนี้เนี่ย คุณก็เอามานะครับแลกได้อย่างเดียวคือพิมพ์เขียวอุปกรณ์นะฮะตรงนี้นะฮะ หกหมื่นผมแลกไปเลยหกใบนะพิมพ์เขียวอุปกรณ์ใช้ได้จาก การสร้างอาวุธของ ฮีโร่นะครับถ้าเกิดว่าฮีโร่คุณสี่สิบแล้วเนี่ยจะขึ้นติดดาวฮีโร่เนี่ยคุณจะต้องใช้พิมพ์เขียวนะครับในการเลื่อนยศตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเลื่อนตรงนี้ไปได้หมดแล้วเนี่ยสี่ขั้นเนี่ยมันก็จะติดดาวหนึ่งขั้นหนึ่งดาวเนี่ยหนึ่งดาวตรงนี้อย่างนี้นะครับนี่อย่างนี้นะครับหนึ่งดาวอย่างนี้โจมตีฮีโร่เพิ่มขึ้นเนี่ยต้องใช้ พิมพ์เขียวนะครับ ซึ่งพิมพ์เขียวเนี่ยหาได้ที่เดียวนะครับก็คือการแลกมอ เกียรติยศนั่นเองนะครับเพราะว่างั้นตรงนี้อย่าแลกอย่างอื่นเด็ดขาดนะฮะเห็นภาพตรงนี้ไหม อย่างเดียวเลยครับ พิมพ์เขียว only นะ อ่ะต่อไปนะครับมอสำรวจนะ มอสำรวจคือ Champion Store นะฮะตรงนี้แลกแค่ สาม อันข้างบนนะครับ ระบบแนะนำแค่แลกหนึ่งแลกสองและแลกสาม แต่ผมต้องการทำโดรนนะครับ ผมก็แลกอะไรโดรนเพิ่มสำหรับผมผมแนะนำสี่อย่างนะครับแต้มตรงนี้ได้มาจากตรงไหน แต้มตรงนี้ส่วนใหญ่ได้มาจากตรงนี้นะครับ นี่นะการที่เรามาเล่นกิจกรรมตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้นะครับ ไม่ว่าจะเนี่ยเห็นไหมเราก็เล่นไปนะครับ วิธีเล่นก็น่าจะไม่ยากครับ ก็ไปดูนะรวมถึงการเพิ่มเลเวลเนาะเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเล่นยังไงเนาะแต่ว่าแต้มมันมาจากตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จบไปแล้วกับการแลกของตามมอต่างๆนะเพราะว่าถ้าเราแลกมั่วเนี่ยมันมันจะทำให้แต้มที่มันมันได้มามันมันไม่ไม่ไม่ใช่เสียเปล่า แต่ว่ามันจะเสียไปกับอะไรที่มันไม่จำเป็นนั่นเองนะครับ ก็ดูภาพอา store guide ตรงเนี้ยที่ผมแชร์ลงไปในสมาพันธ์เนี่ยเป็น guideline แล้วกันนะครับว่าควรแลกอะไรเนาะโอเคนะครับ